คิดดูสิว่านะการกระทำทุกวันเนี่ย นะคะพอมาดูข่าวโอ้โหแม่ง ใช้ฮอนเนี่ยระดับเท่าไหร่น้ำมัน นะคะเงินใครเงินภาษี นะใส่ชุดสีเขียวนี่ครับพี่น้อง สั่งการสั่งให้ลูกน้องขนลงขนลงขนลง นี่ไงฮะเพราะอะไรลูกน้องบางคนเนี่ยเขาก็ไม่อยากทำ เพราะมันเหตุผลว่าเห็นนะฮะลูกพี่เนี่ยนะฮะ ทำผิดกฎหมายบางคนนี่ออกมาเปิดเผย นะอย่างคดีของเอิกโจ้นี่ ลูกน้องก็ได้ออกมาพูดบางทีก็เห็นใจนะคะพี่น้องแต่มันเป็นยังไงล่ะ มันร่วมด้วยช่วยกัน มันก็มีความผิด แต่อย่างน้อยนะฮะพี่น้องก็ยังปราบปรามไอ้พวกชั่วร้ายเนี่ยหาแดกได้นาน นี่คือเป็นนะฮะนักสู้ที่แท้จริง คนดีๆก็มี คนชั่วนะมันก็สร้างขึ้นมาเยอะ เราต้องให้กำลังใจครับพี่น้อง ต่อไปนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะพี่น้องดีๆเนี่ยนะฮะเขาตั้งด่านนะตั้งด่านก็ต้องมีกฎเกณฑ์ไม่ใช่ว่ายัดยายเขา กูเห็นนะไปการจับนะข่าวล่าสุดนี่กูฟาดตามข่าวจริงนะกูไม่ได้มโนนะ มีการนะพี่น้องเจ้าหน้าที่สายตรวจเนี่ยไอ้พวกชี้เฮี้ยนี่ก็แม่งจริงๆนะ ยัดยาแม่งคนนั้นคนนี้ไป พอเสร็จแล้วก็ทำยังไงล่ะครับพี่น้อง นะ ขโมยเงินเขามั่งขโมยของกลางมั่งอันนู้นอันนี้ทำเพื่ออะไร นะคะ มันหลายอย่างแล้วค่ะในการที่เจ้าหน้าที่ชั่วๆมันเยอะ มันกบเกลื่อนคนที่เจ้าหน้าที่ดีๆเขาทำเพื่อสังคมเนี่ย กรุณาเถอะค่ะให้เกียรตินะฮะ ในหน้าที่ตัวเองมั่ง ทำเพื่อตัวเองทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อประชาชน ประชาชนเนี่ยนะฮะเขาไว้ใจคุณ อย่าให้คุณมาดูแลแต่คุณกลับไม่ดูแลเขา คุณกลับไปทำชั่วเองคุณต้องพิจารณาทำไม่ได้ลาออก นะนี่แหละค่ะ นะ กูก็งึดอยู่ดอกนะเจ้าหน้าที่ระดับสูงเนี่ยเอาฮอเนี่ยไปขนยาเสพติด กี่ล้านเม็ด มีหน้าล่ะค่ะกูไม่ได้ทางบกกูก็เอาทางอากาศ ไม่ได้อากาศกูเอาทางน้ำ เรือดำน้ำนะมึงไปตรวจสอบหรือยังมีผู้ใดตรวจสอบไป กูว่านี่มันดำไปพุทธตรงนู้นพุทธมาทางนี้น่ะข้ามประเทศ ทุกวันนี้นะพี่น้องมีใครกล้าตรวจสอบได้ไหม ซื้อมาเพื่อผลประโยชน์ไหมกูถามหน่อย นะ มึงเอาไปส่งอะไร ถามหน่อย นี่แหละค่ะ พูดยาก นะฮะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นยังไง อ่ะ นั่นแหละไอ้พวกแผงผักสามสีอ่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะเอานะเอาของกลางไปขายดีพ่อแม่นั่นแหละค่ะเอาแม่งทุกอย่างทุกวันนี้นะคะ กูได้ยังกูเอาหมด นะพี่น้องนี่แหละค่ะหน้าการกระทำของคนชั่วนะพี่น้องถึงบอกว่าเอากูย้อนเข้ามากกอก นะเข้ามากกอกในการที่นะ ไปตรวจสอบดูซิว่าไอสัตว์หมาเนี่ยนะ จำเลยขี้คุกเนี่ยอลังการงานสร้าง มันได้ใจ ทุกวันนี้ไม่มีคนไหนที่จะไปตรวจสอบมันได้หรอก เพราะบารมีมันสูงไงมีคนหนุนหลัง นะคะ วันนี้ก็ล่าสุดนะพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ มึนได้หิวเขาว่าได้กินข้าวกินน้ำเลย <laughs> สวัสดีค่ะแชร์กันไปค่ะพี่น้อง นี่เดี๋ยวนะคะพี่น้องวันนี้เด้อเอามานะคะ ป้าจะวิเคราะห์ในเรื่องการที่นะคะพี่น้องนะคะ ในการที่มันออกมาสัมภาษณ์นะคะพี่น้องนะคะเรื่องเกี่ยวกับนะคะ อย่างที่มาสัมภาษณ์ไอสัตว์หมาเนี่ยไอขี้คุกเนี่ยสองผัวเมียนะคะในการที่เขาบอกว่าเอาเห็นมีไลฟ์สดนะคะมีนะคะ YouTube เห็บหมาหนึ่งเนี่ยนะคะหรือว่านักข่าวเนี่ยฮะพี่น้องมาสอบสัมภาษณ์มันนะคะถามมันนะบอกว่านี่เป็นยังไงครับประสัน ในการที่มีฟิวนะคะมีฟิวแบบไหนประสันนี่ถูกกันนะข้อหานะคะจำเลยขี้คุกเนี่ยนะคะพี่น้องจะว่าจังไหนประสันมันก็บอกว่าโอ๊ยบ่เป็นหยังดอกของธรรมดาครับชิวๆประสันตัวนะคะไม่ได้ตื่นเต้นอะไร นะคะไม่ได้ตื่นเต้นหยังสำหรับคดีนี้นะคะพี่น้องเพราะมันไม่ได้ทำความผิดประสันนะมันชิวๆนะอ้าวมันว่าไปนะคะ ธรรมเนียม ป้าก็จะบอกว่าในการที่นะคะมันช่วงนี้นะคะพี่น้อง ในการที่ไปนะคะทำสร้างกระแสการที่ ทำบุญร้อยวัด ไอสัตว์หมานี่นะคะพี่น้องช่วงนี้มันก็คือว่า กรรมมันตามทันเร็ว นะกรรมตามสนองเร็วมันบอกว่าทุกวันนี้นะคะFC ถามว่าอู้ทำไมนะ จำเลยขี้คุกคะทำไมคุณรอดทุกครั้งกสันรอดละครับผมมาค้นบุญเนาะถือศีลกินเจตลอดถือศีล <laughs> ว่าสันมือถือศาสตร์ปากถือศีลบักผีปอบนะคะสร้างกระแสอีกแล้วค่ะพี่น้องรู้ไหมว่ามันสร้างกระแสอะไร นะคะในการที่ นะมาทำอะไรอีกนะติดป้ายเปิดโฆษณาเปิดบริษัทใหญ่พูดแล้ว คักบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> บริษัทนะคะ จำเลยขี้คุกอินเทอร์เน็ต บริษัทนะคะ888พูดแหละซื้อสินค้าแถมสินค้าวสันมึงรู้ไหมว่าหมายเลข8นั่นกูจะบอกมึงว่านะเป็นลางร้าย888เหมือนกับว่าคุกคุกคุกมามึงเห็นเลข0มา0 0บนล่างนะคะ88นั่นก็คือ0 0คุกคุกอย่างเดียวนะคะกูจะบอกมึงให้กูวิเคราะห์ให้มึงเลยนะคะ ในการที่มึงทำบุญเนี่ยนะคะกี่วัดนะ100 วัดนะมึงทำแบบนี้มันเป็นการจอมปลอมทำบุญ100 วัดล้างซวยนะในการที่นะคะล้างบาปการที่ฆ่า ฆ่าเด็กชีวิตบริสุทธิ์คนหนึ่งเนี่ยมันไม่คุ้ม นะคะการที่มึงจะนะไปล้างบาป100 วัดเนี่ยทำผ้าป่ากฐินนะกี่ร้อยวัดเนี่ยมันก็ล้างซวยไม่หมดคนอย่างมึงเนี่ยนะคะพี่น้องนะมันก็ไม่พ้นยังไงประหารชีวิตแน่นอน นะคะพี่น้องเขาบอกว่าอะไรตอนนี้นะพี่น้อง ว่ามาเปิดบริษัทอลังการงานสร้าง นะโอ้โห นะจ้างอะไรนะนักลำพญางูเขียวมาอีกแล้วค่ะ นะฮะคนไหนได้ดูคลิปไหมเมื่อเช้าพญางูเขียวนะพี่น้องล่ำหน้าล่ำหลังม้วนหน้าม้วนหลัง ฟังแล้วดูแล้วขนลุกพูดแล้ว ขนลุกแม่มึงตีนะคะเฮ็ดจังสั้นเฮ็ดจังไดกูก็ล่ำได้นะพี่น้องโอ้ยบักจังไรหมานะเพราะอะไรเหตุผลสร้างภาพอีกนะคะ สร้างภาพอีก ใครเป็นคนสร้างภาพให้มันรู้ไหมว่าอีสัตว์หมาอีแก่นี่นะคะพี่น้อง มันก็มาช่วยไงมันรู้ว่าไอสัตว์หมานี่นะจำเลยขี้คุกเนี่ยประกันไม่ต่ำกว่านะคะโดนเรียกร้องคดีที่นาชดเชยของแม่น้องนี่5,200,000เนี่ยเพราะเงินมันไม่พอ มันต้องรีบเปิดขอทานออนไลน์อีกรอบหนึ่ง อีแกนี่กูถามมึงหน่อยเถอะนะ หน้าด้านหน้าทนอยากได้ผัวชาวบ้านเขาอยากเย็ดผัวเขา ลงทุน100 ล้าน ยัดแล้วยัดอีก ไม่รู้สินค้าเหี้ยอะไรเน่าๆนะคะพี่น้อง ยัดเข้ามาหลอกลวงชาวบ้านเขาหลอกลวง FC ขายแม่งหมด ไม่รู้ผ่านอย.ไหม ไม่รู้ว่ามันกินมาแดกมาอะไรกูไม่เห็นมีอะไรเลย มึงก็ขายเองแดกเอง หลอกลวงชาวโซเชียลกูขายได้เป็นแสนกล่องหมื่นกล่อง นะขายได้เป็นยอดนะเงินเป็นแสนแสน เอาเงินของมึงเนี่ยนะคะขายหีเน่าๆเนี่ย เอามาลงทุนเป็นร้อยล้านยัดเพื่อให้ผู้ชายขี้คุก เนรคุณคนนี้ ขยะสังคมคนนี้ส่งเสริมคนชั่ว มึงคิดดูแล้วล่ะมันคุ้มกับตัวมึงไหมอีแก่หนังเหนียว ทุเรศจะตายหา หนังตาก็หย่อนแล้วมึงไปสวยมีดหมอมึงก็สวยไม่ขึ้นเพราะจิตใจชั่ว ร่วมด้วยช่วยกันพวกมึงอ่ะ เพราะมึงจิตใจอำมหิต มึงไม่รู้ว่าอันไหนผิดอะไรถูก จะซื้อผัวเขามาให้ได้เหรอ ในเมื่ออีเถิก มันยืนหยัดว่าผัวกูฆ่าใครอย่าแตะ มันไม่ได้โง่นะมึง มันเลียหีเลียแข้งมึงนั่นเพราะอะไร มันอยากได้เงินประกัน นะฮะเพราะทุกวันนี้เงิน5 ล้าน10 ล้านนะเงินมันร่อยหรอแล้ว มันก็เริ่มหานะ การประกัน มันเริ่มขึ้น การโดนเรียกร้องนะคะขอบคุณมากมายค่ะฮาฮารัวๆขอบคุณมากมายเอาลูกสาว นะเอาลูกแก้วนะฮะพี่น้องนั่นแหละค่ะเพราะเป็นการที่นะคะอีสัตว์หมาอีแก่เนี่ย ลงทุนสร้าง นะฮะ เพื่อให้สัตว์หมาเนี่ยอยู่รอดต่อไปเพื่อเป็นผลประโยชน์หาแดกต่อไป นะสวัสดีค่ะคุณโอชานะฮะสวัสดีค่ะ เพื่อเป็นการที่สร้างละครเนี่ย ไม่หยุดไม่หย่อน หากินได้ตลอด พวกมึงนี่กูจะแนะนำมึงนะการที่บอกว่ามาเปิดครีมใหม่เนี่ย นะคะ ครีมอะไร มึงบอกว่าหนังหน้าแก่ๆแบบเนี้ยกูจะลองใช้ดูสิ จะใช้ดีไหม ขนาดสินค้ามึงบอกว่า มึงทำออกมาขายเองเป็นตัวแทนเองหนังหน้าเหี่ยวๆของมึงเนี่ยนะ ครีมขาย790พนะป้าดโถแม่มึงขายเอาตึก ครีมโคตรพ่อโคตรแม่มึงติมคือแพงคักแพงเนี่ยกูใช้นิวเวียเนี่ยของกูเนี่ย นะฮะกูลดความแก่เนี่ยนะคะ5 ยูโร200 บาทตีซะเป็นเงินไทยเนี่ย250 บาทนี่ ไส้ดี นาหนานาด้านนาทนนี่ หน้ากูนี่ยังปิ๊งอยู่เลยตีนกาบ่เห็นซ้ำ นะถ้ากูว่ายิงแขวมึงเห็นเนี่ย <laughs> นะคะ กูถามมึงหน่อยขนาดอีแก่หนังเหนียวนี่ฮะหน้าด้านหน้าทนเนี่ยอยากได้ผัวชาวบ้าน ลงทุนนะพี่น้องนะไปเลียหีเลียแข้งเลียควย เจ้าของบริษัท ให้สร้างสินค้าลวงชาวบ้านเข้ามาอีกลวงโซเชียลเป็นสินค้าใหม่ครีมกันหน้าด้านหน้าทน นะ กูบอกว่าในการที่ครีมแบบนี้นะ มึงตั้งไว้เลยว่าครีมเนี่ยไม่ใช่ว่าหน้าใสหน้าอ่อนนะ ครีมป้องกันให้มึงทำมาเลยว่านะฮะกันนะ หน้าเหี่ยวหน้าย่นเนี่ยให้ย่นกว่าเก่า นะคะหน้าด้านหน้าทนเนี่ยนะคะมึงไปทำมาใหม่ มึงจะขายดี นะฮะ ถ้าแบบครีมแบบนี้มึงเนี่ยมันขายไม่ได้หรอกนะอย่างพวกมึงมาขายเนี่ย นะ ขายเอง นะ จัดฉากเอง นะเปิดกังดูเปิดกังดูพะนะ กูจะซอยซื้อ เงิน 10,000 บาท เพราะอะไรประเดิม เพื่อหลอกชาว FC อย่าไปซื้อท็อปพี่น้องครีมดีๆนั่นเขามีหลาย มันขึ้นอยู่สันดานหนังหนามึงดอก มึงอยากงามเก็บเงินไปสวยมีดหมอครั้งเดียว ขนาดตัวมันนะไปสวยมีดหมอมาแล้วหนามันก็ยังเหี่ยวแอบแตบอยู่หัน มึงเบิ่งดอกขนาดกล้องมันนะแอบเราได้นั่น อีแกอันนี้น่ะ นะอีหมอลำเนานั่นมันงามตรงไหนเพราะมันไม่เคยใช้ มันซื้อมานี่นะตอนหนาเนี่ยเอานะกูอุดหนุนมึงเด้อ10,000เนี่ยกูเอาใส่ครีมนะฮะ15 กล่องพะนะ เอายังเอาไปแจกผู้อื่นเอามาซากศพน้องนมเน่าหรือเปล่าคุณแม่ว่าสั่นน่ากลัวมาจากซากศพเน่านั่นน่ะนั่นแหละค่ะเอาน้ำเหลืองมั่งลาลูกเว่าถือกไปบีบน้ำเหลืองมานะจากศพได้บีบมาช่วงนี้โควิดซะด้วยสิมาผสมน่ะนามันก็สิตายกันทั่วบัดนี้